อยากเริ่มลงทุนซื้อกองทุนรวมและหุ้นอเมริกาได้ง่ายๆ ผ่าน Dime Application นะคะสำหรับวันนี้เนี่ย Puk Pik นะคะก็พาเพื่อนๆมาอยู่หน้าเว็บไซต์ของ Dime นะคะ ซึ่ง Dime เป็นแอปพลิเคชันที่รวบรวมบริการทางการเงินหลากหลายในแอปเดียวนะคะ ที่ช่วยให้เราเนี่ยสามารถทำการออมเงินลงทุนแล้วก็ใช้จ่ายได้อย่างสะดวกโดยที่เราไม่ต้องไปธนาคารสำหรับการใช้งานเนี่ยเราแค่ทำการเปิดบัญชีนะคะ ซึ่ง การเปิดบัญชีก็ไม่ต้องส่งเอกสารอะไรให้วุ่นวายนะคะ ไม่มีขั้นต่ำอนุมัติไวภายใน 2 นาที ซึ่ง Puk Pik ก็ลองแล้วนะคะ อนุมัติไวจริงเพียงเราทำการ เชื่อมต่อ NDID กับแอปพลิเคชันธนาคารนะคะทำการยืนยันตัวตนนะคะ ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะคะ แล้วก็การใช้งานเนี่ยเราสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ Dime นะคะ ผ่านทาง App Store แล้วก็ Play Store นะคะ Dime เนี่ยให้เราเนี่ยสามารถทำการออมเงิน ซื้อหุ้นสหรัฐ หุ้นไทยกองทุนรวมหุ้นกู้แล้วก็ IPO ต่างๆ ได้ง่ายนะคะสำหรับ Dime เองเนี่ยจากการลองศึกษานะคะก็คือเป็นผู้ให้บริการแอปพลิเคชันนะคะ แล้วก็ได้รับ ใบอนุญาตประกอบธุรกิจหลักทรัพย์จากสำนักงานกลต.ด้วยนะคะ แล้วก็บัญชีออมทรัพย์ของ Dime เองนะคะ ก็ให้บริการโดยธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะคะ แล้วก็เรายังได้รับความคุ้มครองภายใต้พรบสถาบันคุ้มครอง เงินฝากในวงเงิน 1 ล้านบาทด้วยนะคะ ในส่วนของการที่เราทำการนำเงินของเราเนี่ยไปฝากนะคะ รวมในส่วนของ การลงทุนในหลักทรัพย์ต่างประเทศด้วยนะคะ ก็ Dime เองเนี่ยเป็นสมาชิกของ SIPC นะคะ ซึ่งมีการคุ้มครองเงินของเรานะคะ วงเงินสูงสุดถึง 500,000 ดอลลาร์นะคะ ซึ่งในส่วนของหน้าเว็บไซต์ของ Dime นะคะ เพื่อนๆก็ลองเข้ามาดูรายละเอียดได้นะคะ แต่ว่าสำหรับวันนี้เนี่ยวิกก็จะมารีวิวคร่าวๆนะคะ หลังจากการใช้งานเนี่ย Puk Pik เองเนี่ยก็อยากให้เพื่อนๆได้มารู้จักแอปพลิเคชันดีๆนะคะ ที่เราสามารถทำการฝากเงินลงทุนนะคะ แล้วก็ มีบทความมี ข่าวสารเกี่ยวกับการเงินนะคะให้เราเนี่ยได้เข้าไปศึกษานะคะ รวมถึง มีการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับการเงินให้เราตลอดนะคะ ในส่วนของการออมเงินเองนะคะ ที่ Puk Pik ชอบเนาะในส่วนของ Dime Saving นะคะ ก็ สำหรับ เงินที่เราทำการฝากนะคะ ก็ได้รับความคุ้มครอง 1 ล้านบาทเนาะแต่ว่าในส่วนของการฝากเงินในแอปพลิเคชัน Dime นะคะ เขาจะให้ดอกเบี้ยเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 3% ต่อปีนะคะ โดย ดอกเบี้ยเนี่ยจะคำนวณเป็นรายวันนะคะ แล้วก็จ่ายดอกให้เราทุกๆ 6 เดือนทุกวันที่ 30 มิถุนายนนะคะ และก็วันที่ 31 ธันวานะคะ โดยจะมีเงื่อนไขนะคะสำหรับการฝากเงินก็คือ 10,000 บาทแรกนะคะ เราจะได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ 3% ต่อปีนะคะ แต่ว่าหาก 10,000 เกิน 1 ล้านก็จะได้ 1.5% ต่อปีนะคะ ส่วนที่เกิน 1 ล้านเนี่ยเราจะได้ 0.5% ต่อปีนะคะ แล้วยิ่งตอนนี้นะคะในส่วนของแอปพลิเคชัน Dime นะคะ ก็มีการอัปเดตเนาะในส่วนของเราสามารถทำการซื้อขายทองคำนะคะ แล้วก็ถ้าเราฝากเงินเป็น US ดอลลาร์ตอนนี้นะคะ ก็ได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ 5% ต่อปีนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราสามารถเข้าไปดูอัปเดตได้นะคะในแอปพลิเคชันนะคะของ Dime ได้เลยนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเราอยู่หน้าเว็บไซต์นะคะ เรามาดูคร่าวๆก่อนว่า Dime เนี่ยสามารถลงทุนอะไรได้บ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกองทุน ตัวหุ้นสหรัฐนะคะ หุ้นไทย หุ้นกู้ต่างๆนะคะ เขาเนี่ยมีการอัปเดตแล้วก็มีการเพิ่มผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเข้ามานะคะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของทองคำนะคะ ในส่วนของกองทุนเนี่ยเพื่อนๆนะคะ สามารถทำการ ซื้อหรือว่าลงทุน ในกองทุนเนี่ย มากกว่า 1,700 กองทุนนะคะ จาก 20 บลจ.นะคะ ที่เราคุ้นเคยกันดีนะคะ แล้วก็ในส่วนของการซื้อหุ้นสหรัฐนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถเริ่มต้นลงทุนที่ 50 บาทเทรดฟรีไม่มีค่าธรรมเนียมสำหรับ การซื้อขายแรกของเดือนนะคะ ซึ่ง Puk Pik เนี่ยลองไปทำการซื้อขายมาแล้วนะคะ ก็ค่าธรรมเนียมนะคะค่อนข้างที่จะถูกเลยถือว่าแบบถูกเลยทีเดียวนะคะ ก็ในส่วนของค่าคอมมิชชั่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ก็ถ้าเป็นเดือนแรกนะคะ เราทำการซื้อหุ้นเนี่ยจะอยู่ที่0 ดอลลาร์นะคะ หรือว่าไม่มีค่าธรรมเนียมนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นรายการต่อไปนะคะ ก็จะคิดอยู่ที่ 0.01 นะคะ เอาเป็นว่ารวมๆแล้วนะคะ Puk Pik ลองไปทำการซื้อขายนะคะ ก็ถูกจริงๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของ หุ้นไทยก็เช่นกันนะคะ เราสามารถซื้อนะคะในส่วนของหุ้นไทยได้ด้วยนะคะ ในส่วนของ ในแอปพลิเคชัน Dime นะคะ แล้วก็จะมีค่าธรรมเนียมนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะถูกนะคะ รวมถึงหุ้นกู้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆอยากให้ สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหานะคะแอปพลิเคชันที่ อยากจะใช้ได้หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝากเงินหรือว่าลงทุนนะคะ Puk Pik อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆลองใช้งานตัวแอปพลิเคชัน Dime นี้ดูนะคะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าเนี่ย Puk Pik จะพามาดูวิธีการใช้งานจริงๆนะคะ หลังจากที่ Puk Pik ได้ไปทำการซื้อขาย ลองเล่นบนแอปพลิเคชัน Dime เนี่ย อยากจะทำวิดีโอเนี่ยมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จัก ในส่วนของแอปพลิเคชันนี้เลย เพราะว่า ฟังก์ชันการใช้งานของ Dime นะคะ ถือว่าค่อนข้างที่จะง่ายนะคะ แล้วก็ เราสามารถดูผลรวมนะคะ การลงทุนของเรานะคะ มันมีแบ่งประเภทการลงทุนให้เราด้วยนะ ให้เราเนี่ยดูพอร์ตของเรา แล้วก็เราสามารถบริหารพอร์ตของเราทำ DCA ซื้อขายเฉลี่ยสะสมต่อ เดือน หรือว่าเราอยากจะทำการซื้อขายช่วงไหนอะไรแบบนี้นะคะ ก็สะดวกมากเลยนะคะ แต่สำหรับวันนี้เนี่ย Puk Pik ก็พาเพื่อนๆมารีวิวในหน้าเว็บของ Dime นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดมาได้นะคะ ซึ่งตัว Dime เองอย่างที่แจ้งไปนะคะ ก็สามารถใช้งานทั้ง App Store แล้วก็ Play Store นะคะ เดี๋ยวจะพามาดูวิธีการซื้อขายในคลิปวิดีโอต่อไปก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Subscribe กันด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มารีวิวกันประมาณนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ